สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ ชัยยาหมูกระทะนะคะ
โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ ชัยยาหมูกระทะนะคะ ดูตอนนี้เราได้หมูกระทะเรียบร้อยแล้ว
แถวเพิ่มไหนแถวเพิ่มสิน
ตอนนี้เราอยู่ชัยยาหมูกระทะสาขา2อยู่เพิ่มสินนะคะทุกคนเดี๋ยวพามาดูหมูกระทะกันดีกว่า นี่นะคะร้อนๆเลยร้อนๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นร้านลับได้เลยนะเนี่ยอร่อยมากนะคะเราเคยไปกินที่ สาขาแรกที่อยู่ อะไรนะ
รัชดา
รัชดา36อร่อยมากนะทุกคน
เราเลยมาลอง
ก็เลยมาลองสาขา2บ้างนะ ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม นี่ดูน้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบ ออกหวานๆนะน้ำจิ้มของเขาแล้วก็มีงาโรยให้ด้วยอร่อยอร่อย เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
อันนี้น่าจะลงรอบสองแล้วทุกคน ใช่ไหม นี่นะครับ สามชั้นเน้นๆนะทุกคนนะ ดูหน้าคนนะ ไม่ได้มานานนะครับ อันนี้ตับนะทุกคนตับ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  โอ้โหนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นยังไงครับ อันนี้คือปูอัด <laughs> ร้อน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  นี่มันหมู อันนี้เปิดเพลงเหมือนแบบบรรยากาศอยู่อีสานนะ
อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเควันนี้อิ่มมากๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมนะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วย โอเค บ๊ายบาย